ปึ๊บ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  <laughs> จ่ายตังค์ด้วย
เซ็นไว้ก่อน
<laughs> สวัสดีวันอาทิตย์นะจ๊ะ FC จ๋า ตัดผมให้ท่านนายกก่อนนะ ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ปึ๊บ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 ขออนุญาตนะคะ คนสวยบาร์เบอร์ ท่านนายกเอาทรงอะไรคะ รอแล้ว หมด
ก็อยู่
ตัดนิดเดียวเองบอกกด เก็บข้างบนไว้หน่อยท่าน เก็บใบหูไว้ให้อยู่หรอ มันเป็นยัง
นี่ ฟังละทีเลย
<laughs> เฮ้ย ใครไม่สู้แล้วท่านนายกบ่น เฮ้ย เฮ้ย เป็นใครไม่ เย้ท่านนายก ยากจริงๆเลย FC จ๋า ตัดผมท่านนายกนี่ ใกล้ไปเลิกหมดเลย ยิ่งกว่าตัดผมเด็กน้อยอีก
ที่ชอบ กัดเลย แจ้งมวย
อยากได้สั้นๆ เอาสั้นๆติดหวีเลยท่านนายก ว่าจะรองเบอร์หนึ่งให้เลย การหรือยังทีนี้ หมดแล้ว <laughs> เก็บข้างหน้าไว้หน่อยหนึ่งเอาไว้โชว์สาวๆ นี่ตุกอยากไตรนูไตรนูเอาตะโดตะโดตะโดก็ไม่มีเจือ บานเจิมบานโอเจ็บเตะเตะเตะ แล้วก็โดนอีก อย่าไม่รอ นะจ๊ะ
เขียน
ท่านนายก
โอ้เมื่อ เนี่ยเมื่อวันแตร
ปึ๊บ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  <laughs> จ่ายตังค์ด้วย
เซ็นไว้ก่อน
<laughs>